สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทำจาก YouTube พี่จินเสร็จแล้วป้าแมวก็มา เก็บใบช้ำฉานะคะ กับป้าเขียวเนาะนี่นะคะนี่ตรงที่ป้าแมวยืนอยู่เนี่ย ตอนนี้น้ำมันลดแล้วนะคะ นี่นะคะ ไอ้คลองที่ว่าทุกห้าเมตรที่ป้าแมวกับป้าเขียวลงไปเก็บในคลองตอนนี้น้ำเต็มหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ต้องในคลองนี้ต้องเป็นปีหน้านะคะ ปีหน้าแล้ว ถึงจะได้ใบช้ำฉาคือว่าเขาบ่ม น้ำเนี่ยบ่มไว้ให้เราแล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องไอ้กุ้งหอยปูปลาที่เขาตายแล้วอ่ะเขาก็จะหมักไปในใบช้ำฉาของเรานะคะ ก็ซึ่งเป็น อ่าเป็นแคลเซียมเป็นอาหารอย่างดีสำหรับบอนสีเรานะคะ ถามว่าแล้วตรงที่ป้าแมวกับป้าเขียวมาเก็บเนี่ยดีไหมดีค่ะ ตรงเนี้ยน้ำมันท่วมประมาณ หัวเข่าป้าแมวนะคะ ท่วมประมาณเดือนหนึ่งอะตรงนี้ก็ดีเพราะน้ำ เป็นดินเก่าเป็นใบช้ำฉาเก่าที่เขาหมักหมกันมานานแล้ว ที่ป้าแมวกับป้าเขียวมาคุยให้ เอฟ ซี ดูค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็ก็ยังมีแบ่งปันให้นะคะ ก็ รีบมาเก็บค่ะกลัวน้ำท่วมอีกนะคะนู่นป้าเขียวก็อยู่ด้านนู้นค่ะ ก็ยังขายกิโลละยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดต้องการใบช้ำฉาของป้าแมวและป้าเขียวโทรติดต่อนะคะป้าเขียวเบอร์อะไรนะศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่ห้า เก้าแปดศูนย์สี่นะคะ เบอร์ป้าเขียวนะ เดี๋ยวป้าแมวย้ำอีกทีค่ะศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่นะคะ เบอร์ป้าเขียวค่ะและส่วนเบอร์ป้าแมวเดี๋ยวจะป้าแมวจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิป ทั้งเบอร์ป้าแมวและเบอร์ป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ใบช้ำฉาตอนที่ป้าแมวมาเก็บกับใบกับป้าเขียวตรงเนี้ยนะ เขามีมูลไส้เดือนปนไปด้วยนะคะ มูลไส้เดือนเนี่ยนะคะ จะเป็นขุยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ เอฟ ซี แบบนี้นะ อย่างนี้นะคะป้าแมวก็จะโกยโกยรวมไปเขาก็จะไปรวมกับใบช้ำฉาป้าแมวก็ป้าเขียวก็จะไปเลือกเอาไม้ใหญ่ ๆ แบบเนี้ย กิ่งออกให้นะคะ กิ่ง บางอันก็จะมีกิ่งติดไปบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ เอฟ ซี ก็จะว่ากันนะคะ กิ่งมันเนี่ยคือเป็นผุแล้วเขาก็ เอฟ ซี ก็ขยำขยำรวมไปกับใบไม้ได้เลยนะคะ นี่เป็นเป็นใบช้ำฉานะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ใบน้ำฉา ค่ะ ก็มาทำ YouTube ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ว่าตอนนี้คือน้ำมัน มันมาท่วมหมดเลยนี่นะคะ ก็ยังพอเก็บได้ยังเป็นใบช้ำฉาที่ อ่าเป็น ดั้งเดิมที่ป้าแมวเคยส่งไปให้ เอฟ ซี ยังมีแบ่งปันให้อยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรหาป้าแมวและป้าเขียวได้นะคะ โลละยี่สิบบาทค่ะห้าโลค่าส่งสามสิบบาทจ้ะ ถ้าเป็นปลายทางก็ขอให้ซื้อสิบโลขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าแมวกับป้าเขียวก็รีบเก็บใบช้ำฉาก่อนค่ะ ฝนทางบ้านป้าแมวตก ตกนะคะ เอฟ ซี ตกทางบ้าน เอฟ ซี ตกไหมกับป้าแมวเป็นห่วงทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ สวัสดีจ้า